นำเรียนท่านทั้งหลายที่ในห้องเนี่ยเห็นไหมฮะที่พระอยู่หัวท่านทรงคิด ไม่ใช่ว่าพระอยู่หัวมีพระดำรัสอย่างไร แล้วชาวเขาหรือชาวเราเนี่ยจะทำตาม ท่านมีเหตุและผล แต่ท่านไม่ได้ท่านทุกคนก็ทราบว่าพระบาทพระอยู่หัวเนี่ยท่านพูดน้อย ถ้าไม่อธิบาย ไปเรื่อยๆเนี่ย แต่จะเห็นเลยว่าในการที่ท่านแนะนำสิ่งที่มาปลูกเนี่ยรายได้ต้องดีกว่าเก่า แล้วจริงๆเนี่ยรายได้ทุกอย่างที่ทำเนี่ยต้องดีกว่าที่ปลูกฝิ่นเนี่ยอย่างต่ำที่สุดนี่สามเท่า ถึงสิบเท่า ไม่อย่างนั้นทำไมชาวเขาจะเปลี่ยน ไม่มีใครหรอกครับอันนี้เราตอนนี้เราพูดถึงชาวบ้านเพราะวันนี้ผมได้ทราบว่าได้ถ่ายถ่ายทอดไปทางภาคเหนือแปดจังหวัดใช่ไหมครับท่านนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยชาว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 บ้านของเรานี่เราไม่ได้พูดถึงชาวเขาแล้วชาวบ้านทั้งแปดจังหวัดนี่นะท่านไปคิดของตัวท่านเองนะครับท่านไปดูบ้านปางสิครับบ้านปางที่อำเภอชัยปราการที่เนี่ยเคยปลูกฝิ่นสมัยปีสองห้าสองกว่าๆเนี่ย สองอ่อนๆเนี่ยต้นหนึ่งได้หมื่นบาท ไปดูเดี๋ยวนี้สิครับเขาตัดต้นลิ้นจี่ ต้นลิ้นจี่ลูกแค่นี้ ขายไม่ได้ค่าเก็บก็ไม่คุ้ม ภูมิปัญญาชาวบ้านก็เลยว่าลิ้นจี่นี่ไม่คุ้มสักปีหนึ่งทำมาเนี่ยในระยะหลังเนี่ย เขาก็ตัดต้นลิ้นจี่เอาต้นลิ้นจี่เนี่ยไปเผาเป็นถ่านเราไปขาย เพราะลิ้นจี่มันกินไม่ได้ เราลืมกันหมดแล้วครับ อันนี้ผมฝากไปถึง ผู้ที่ฟังอยู่ ทางวิทยุนี่นะครับ ฝากไปด้วยนะครับท่านทั้งหลายตอนนี้ไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวหมด พืชเชิงเดี่ยวที่ท่านปลูกตอนนี้เนี่ยนิยมกันมากๆก็คือ ข้าวโพด ถามว่าข้าวโพดเนี่ยปลูกไปแล้วเนี่ย ถ้า ขายไปก็ขาดทุน หรือได้กำไรบ้างแต่ถ้าขายไม่ได้ท่านทานได้ไหมกินได้ไหม เราไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนกินข้าวโพด และนี่ข้าวโพดที่เราปลูกนี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่ถ้าจำเป็นไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรกินมันเป็นแป้งก็ต้องกิน แต่เรามันไม่คุ้นเคยอ่ะ ใช่ไหมผมก็เลยตอนนี้เนี่ยมันจะต้องกลับไปเนี่ยอย่างที่บ้านปางเนี่ย นะที่ชัยปราการเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกลับไปถึงดั้งเดิมวิถีเดิมของเขาก็คือเขาเคยมีนาขั้นบันได แต่ตอนนั้นลิ้นจี่มันฟู่ฟ้ามากแต่ตอนนี้มันอนาคตอ่อนมาก ดังนั้นบ้านปางก็จะเริ่มคิดที่จะกลับมา ปลูกข้าวไร่ไอ้ข้าวเป็นนาขั้นบันไดอีกที นี่ครับอันนี้ผมอยากให้ท่านที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ที่บ้านด้วยได้ฟังที่คุณไตรภพได้พูดเนี่ย ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยพระบาทอยู่ท่านมีเหตุและผล แต่เพียงแต่ที่ท่านไม่ได้อธิบาย ชัดๆให้ฟังก็ว่าคนน่าจะเข้าใจ อย่างเนี้ยชาวบ้านเนี่ยจะรู้ว่าถ้าท่านมาแนะนำอย่างเงี้ยได้มากขึ้นกว่าเขาคิดเป็นนะฮะ คนกรุงเทพและคนที่ในเมืองเนี่ยจะดูถูกชุมชนในชนบท คิดว่าเขาเนี่ยรู้น้อยกว่าเรา ผมบอกไม่จริง ทำไมฮะปราชญ์ชาวบ้านท่านเห็นไหม รู้ดีกว่าพวกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ นอกจากที่จะมาเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่นั่งอยู่ที่นี่รู้ดีกว่าข้าราชการอีก เราจะต้องไปเรียนรู้จากชุมชนก่อน ว่าปัญหาความต้องการของชาวบ้านนั้นคืออะไร แล้วเราค่อยมาเริ่มคิด มาคิดเสร็จแล้วเนี่ยเอาเรื่องนี้กลับไปหาชาวบ้านอีกทีหนึ่ง ว่าที่เราคิดมาแบบนี้เนี่ยมาช่วยท่านคิดเนี่ยใช่หรือไม่ที่จะแก้ไขปัญหาและความต้องการของท่าน คนที่จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่ท่านรองผู้ว่า ไม่ใช่ท่านผู้ว่าไม่ใช่ท่านนายอำเภอไม่ใช่เกษตรอำเภอและไม่ใช่ข้าราชการแต่ชาวบ้านจะเป็นคนตัดสินใจว่า อันนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่จะแก้ไขของเขาได้หรือไม่แล้วเขาพร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำไหม ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำเลิกเสียเถิดครับ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่มีทางสำเร็จ ผมนึกบอกว่าปิดทองหลังพระเนี่ยไปที่ไหนเนี่ยมีปัญหาทุกแห่ง เพราะทุกแห่งที่ผมไปทำงานเนี่ยเขานึกว่าผมจะมายึดที่ทำกินเขาทั้งนั้น เพราะอะไรฮะ ต้องถามว่าทำไมไงที่ผมถามตั้งแต่ต้นแล้วทำไมทำไมชาวบ้านคิดอย่างนี้ เพราะหน่วยราชการเข้าไปส่วนใหญ่เนี่ยไปแนะนำอย่างนี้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 กับเขา พอแนะนำเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาทำขึ้นมาปั๊บพอถึงเวลาขายไม่มีตลาดให้เขา เขาตายซ้ำสองสองครั้งซ้อนนะจากการกระทำของเราที่เราหวังดีว่าเราจะช่วยเขา แต่เอาตัวเราเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่เอาชาวบ้านเป็นตัวตั้ง วันนี้ที่ผมมาพูดกับท่านทั้งหลายเนี่ย ผมอยากให้ท่านข้าราชการทั้งหลายแหละและท่านนิสิตนักศึกษาด้วยเนี่ย เวลาคิดเนี่ยทุกอย่างเนี่ย ต้องคิดเอาชุมชนเป็นตัวตั้ง คนส่วนใหญ่จะเห็นว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่ชาวบ้าน ผมถามคำเดียว ตัวเราเองอ่ะ เป็นปัญหาหรือเปล่า ที่ไปทำกับชาวบ้าน เคยถามไหมขอฝากไว้ครับว่าตัวเองอ่ะเป็นปัญหากับชาวบ้านหรือเปล่า มันง่ายนิดเดียวที่จะไป ว่าชาวบ้านว่าชาวบ้านเป็นปัญหาแล้วเราต้องมาแก้ไขดังนั้นอันนี้ผมขอฝากไว้ ก่อนลืมเลยนะว่าเราเป็นปัญหาของเขาไหมเราต้องเอาตัวเราเนี่ยไปคิดไปเรียนรู้จากชาวบ้านก่อน แล้วถึงจะมาหาวิธีการในโครงการพระราชดำริทั้งหลายอันเนี่ยว่าอันไหนเนี่ยที่จะไปแก้ไขให้กับชาวบ้านได้